ให้ดูความสวยนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้กำลังจะเดินเข้าไปในเมืองนะคะทุกคน จะพาไปดู ในเมืองยามกลางคืนนะคะ นะคะสองพ่อลูกนะคะ เดินคุยกันกระนุ้งกระนิ้ง เดินมาถึงในเมืองแล้วนะทุกคน ก็จะมีประมาณนี้ไฟประดับประดา มีต้นคริสต์มาสใหญ่ด้วย คุณทำอะไรคะ คุณไปจับทุกอย่างอ่ะ คุณดูสิดูสิเห็นไหมเห็นไหม เขาจะจับทุกอย่างตั้งแต่เด็กนะคะเด็กจนโตแล้วนะ เจออะไรก็จะจับไปหมดนะก็จะสัมผัสทุกอย่างอะค่ะ คนเยอะอยู่นะคะเนี่ย <laughs> ก็ไฟรอบเมืองด้วยนะคะทุกคน อันนี้เข้าไปในสวนด้วยนะ สวนสาธารณะ ดูนะทุกคน ไฟก็ไม่ประดับนะ สามีบอกว่า ต้องประหยัดไฟค่ะ <laughs> ก็เลยได้แค่นี้นะคะทุกคน <laughs> เห็นไหมเนี่ยสองคนเขาคุยภาษา denmark นะคะ แล้วก็มารวมหัวกันว่าพี่กันนะ ว่าอยู่มาปีหนึ่งแล้วยังไม่พูด denmark <laughs> นี่นะคะ ไอ้เราก็คิดว่าจะประดับประดาไฟนะทุกคนนะ ไม่มีประดับประดาไฟเลย มีแค่เนี้ยค่ะ แต่ว่าคนเยอะมากเลย โอ้คนเยอะมากเลยทุกคน ไป <laughs> ไปค่ะไปค่ะ เดินไปเรื่อยๆนะคะทุกคน พาชม ตอนพี่กันมาเดือน กันยานะคะ ผู้คนไม่มีเลยนะ จนเพื่อนๆบอกว่าเมืองร้างเหรอ เห็นไหมก็มีคนอยู่นะคะ คนเยอะ แต่ไม่เข้าใจทำไมไม่ประดับไฟนะ เราก็หลงคิดว่าประดับไฟสวย ก็เลยจะมาเดินเล่นนะคะ ออกมาให้หนาวไปงั้นนะ ฮะ
10 euro 50.
50
Ja, no.
โครนเหรอ
Mm.
Yeah วะ You want When you want buy this อ่ะ โอเคฮะเขาอยากกินไอ้นี่ ขนมไอ้นี่ไง ถั่วอะไรก็ไม่รู้นะคะ ทุกคน ตรงเนี้ยเวลามีงานอะไรก็จะมาขายนะคะ เป็นเหมือนอัลมอนด์เคลือบคาราเมลนะคะทุกคน กัดล้วงกระเป๋าตังค์คุณแม่ฝั่งนี้หน่อย ตังค์นี่นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ เออ นะคะรู้สึกว่าจะ 15 โครนหรือเปล่านะ นี่นะคะ อย่างเงี้ยค่ะนะลูกไปนี่ inside นี่สามีอยากจะกินนะคะ <laughs> สามีมีแต่บัตรก็เลยมาขอตังค์นะคะทุกคน สามีมาขอตังค์ด้วยนะ <laughs> 50 โคนนะ ดูสิเนี่ย
En stor. Ja. Lige måde.
โอเค ได้ของกินแล้วก็ไปต่อนะคะ มาเดินอะไรกันเนี่ย หนาวจะตายคนเยอะแยะ
En lejlighed.
<laughs> นี่นะคะทุกคน มันจะประมาณนี้นะ อะไร ไป โกโก้
Manden. En kuppe.
อร่อยค่ะ จะหวานนิดๆแล้วก็เค็มๆ แต่แพงนะคะถุงน้อยๆเนี่ย 50 โครนนะ250ได้มานิดเดียวค่ะทุกคน ห่วงกินสองคนเนี้ย ไปโกโก้ อันนี้จะเป็นร้านช็อกโกแลตนะคะทุกคน มือเย็นเฉียบเลยทุกคน ลืมเอาถุงมือมา มือแบบว่าปวดเหมือนเราเอามือไปไว้ในช่องฟรีซอ่ะ จะรู้สึกปวดอย่างนั้นอ่ะ เขามีแสดง ไม่น่าคนเยอะนะคะทุกคนนั่นแหละ มีซุ้มอยู่นะคะ น่าจะเป็นซันตาคลอส อ่านว่าอะไรอ่ะ ฮุโถเว้ยฮุ ฮะ ยูโทเวสอะไรไม่รู้นะคะ ภาษา ดู ทุกคน แบบประหยัดพลังงานมากเลยอ่ะทั้งที่ตัวเองมีแบบว่ากังหันนะ กังหันที่นั่นอ่ะ ปั่นไฟอะนะ แล้วก็ที่นี่เขาจะใช้ พลังงาน
De er jo ikke, man kan sige, de tændte
อ๋อเขายังไม่ถึงเวลาเปิดไฟนะทุกคนเดี๋ยวต้องรอค่ะ ก็จะมีแบบนี้โชว์ให้ดูนะคะทุกคน เด็กก็จะมาดูกันนะคะ เป็นไงคะมีคนเลื่อยไม้ด้วยค่ะทุกคน อีกคนนึงก็จะไปไหนอะไปหาปลาหรือเปล่า คนเยอะมากเลยค่ะทุกคนหรือว่าเขามีตัวหนังสือว่าวิบอกอยู่อะเขาอาจจะรอเวลาแล้วเปิดไฟหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ โอ้มีทำขนมด้วยค่ะมีชีสด้วยมีครัวซองมีไข่ด้วยนะคะทุกคน <laughs> เด็กน้อยน่ารัก เดี๋ยวสิคะ น่ารักนะ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ด้วยนะคะทุกคน โห กินครัวซองกับกาแฟนะคะ อร่อยไหม <laughs> หนังสืออยู่นะคะ เดี๋ยวเขาคงจะติดไฟอะค่ะ ไม่รู้ว่าเขารอเวลาหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะ กัดเดินไปดูข้างในไปลูกปะ เห็นไหม คนที่นี่เขาไม่ค่อยมีกิจกรรมอะไรให้ทำนะคะ ถ้าเขามีงานอะไรนิดหน่อยนิดหน่อยเขาก็จะมารวมตัวกันนะคะทุกคนเนี่ย ก็เลยไม่รู้ว่าเขารออะไร เดี๋ยวเราไปเดินดูตรงนู้นกันค่ะ ว่ามีอะไรอีก ต้องเดินดูให้ทั่วนะคะ ก็งงอยู่เหมือนกันว่าทุกคนมารออะไร สามีก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ขนาดเป็นคนที่นี่นะ ไม่รู้นะว่าเขามารออะไร มืดตึ๊ด หนาวมากเลยนะ ก็พากันมารอ มีต้นคริสต์มาสใหญ่นะ มีดาวด้วย ใครอ่ะ เจอใครเหรอ มีเด็กมาดูกันเต็มเลยนะคะ เด็กแก้มแดงแดงนะคะ เพราะว่าหนาวไงคะ แก้มนี่แดงเลย น่ารักมากเลยเด็กที่นี่นะคะ เด็กฝรั่งนะ มีคนถักเสื้อด้วยค่ะ <laughs> ยิ้มแบบแก้มบานเลยนะคะทุกคน <laughs> ดูสิควันออกปากอ่ะ คุณสูบบุหรี่เหรอคะ <laughs> โดดเดี่ยว โดดเดี่ยว เขามีแห่ขบวนซันตาคลอสนะคะ
Ind siden.
โอเค โอเค โอเคโอเค
Ind til siden.
โอเค พอเห็นไอ้ขบวนนี้มาพี่กันวิ่งแจ้นเลย ซานตาคลอสกำลังขึ้นไปแล้วค่ะทุกคน ก็มีขนมแจกด้วยนะก็มีขนมแจกด้วยนะ ช็อกโกแลตช็อกโกแลต นี่ซานตาคลอสค่ะกำลังจะขึ้นไปแล้วค่ะ ไปแล้วจ้าทุกคน ขึ้นไปไหนมีหน้าแล้วว่าจะไปไหน แต่จะไปที่ดาวที่ต้นเขาเรียกอะไร ต้นสนต้นคริสต์มาสนะคะ เนี่ยนะมารอดูอันนี้กันเนี่ยนะคะ <laughs> เดี๋ยวดูกับเขาหน่อยนะว่าเขาจะทำอะไร โอ้ยแค่นี้นะทุกคน <laughs> แค่เปิดไฟแค่นี้นะคะทำเป็นอลังการนะ เปิดไฟแล้วนะคะทุกคน ประดับประดาค่ะ มีอีกที่นะวันนี้จะมี3จุดนะทุกคน ประดับประดาไฟมี3จุด น่าจะจุดพร้อมกันกับเมื่อกี้นะคะ เห็นไหม เป็นจานเลยค่ะ สวยไหมคะทุกคนพี่กันให้ดูนะ ทุกคน มือแข็งมากเลยมันมาผิงไฟไล่หนาว ทุกคนข้างในค่ะ ไม่รู้ว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวไปดูกัน คนเยอะทุกที่เลยค่ะ อ๋อมีของขายค่ะ มีซุ้มค่ะ หนูหอมด้วยค่ะนี่น่าจะเป็นสบู่นะคะ นี่ขายขนมนะคะ แต่ละซุ้มนะคะทุกคน ประดับประดานะคะทุกคน เกอร์นะทุกคนนะ คนมารอเข้าแถวซื้อเยอะมากเลยค่ะทุกคน อันนี้เป็นซุ้มขายเครื่องประดับนะคะทุกคนไปถ่ายของเขาใกล้ไม่ได้นะ แต่เขาจะว่านะคะเป็นซุ้มตกแต่งประดับนะคะ มีหมวกมีอะไรด้วยจ้าซุ้มขนมปังนะคะทุกคน นี่นะคะป้ายวิบอร์ดนะคะทุกคน มารอกันนะคะ เต็มเลยตอนนี้กลับกันหมดแล้วค่ะ เขาจะมีอีกที่หนึ่งมีสองที่นะ นี่ค่ะ เริ่มเปิดไฟแล้วนะทุกคน เปิดไฟพร้อมกับที่ซันตาคลอส ค่ะน้องเมย์ทำงานร้านนี้ เจอครอบครัวนะคะ <laughs> ซื้อของเสร็จแล้วกำลังจะกลับบ้านนะคะทุกคน คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ